สวัสดีค่ะ วันนี้โบการเกษตรจะพาท่านมา ชิมขนมใส่ไส้ จะใช้ใบตองห่อแล้วก็ คาดด้วย ใบ มะพร้าว แล้วก็กลัดด้วย ก้านมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นขนมที่ทางร้านพี่ตุ๊กตาทำเองนะคะ จะเป็นไส้มะพร้าวข้างใน ไปดูสิคะว่าไส้มะพร้าวน่ากินไหม โอ้โห น่ากินมากเลย พี่ตุ๊กตา ทำยากไหม หนูทำไม่เป็น
มันก็ไม่ยากหรอกค่ะ
ไม่ยากเหรอคะ
อยู่ที่ว่าหนึ่งเลยเราต้องคัดมะพร้าวเนาะมะพร้าวก็จะใช้มะพร้าว มะพร้าวมันจะมีเนื้อหนึ่งเนื้อสองเนื้อสามเนาะเราใช้มะพร้าวเนื้อสองเพราะว่ามันจะได้ทั้งความมันและฟูแต่ถ้าเนื้อหนึ่งอ่อนไปมันจะนิ่มนะคะถ้าเนื้อแก่ไปมันก็จะสาบเพราะฉะนั้นเราใช้มะพร้าวเนื้อพอดีจะทำให้ทานแล้วก็อร่อยจากเนื้อดึก
เขาเรียกว่ามะพร้าวทึนทึกใช่ไหม คือไม่อ่อนมาก
ก็กระทึกทึกหน่อยค่ะ
ไม่แก่มาก อันนี้พี่ขายยังไงคะ
ชิ้นละห้าบาทค่ะ
ชิ้นละห้าบาทนะคะ ถ้าใครมามาอุดหนุนได้นะคะ
อันนี้อันนี้นึ่งกำลังนึ่งมะพร้าวอยู่ค่ะ
เรื่องมะพร้าวใส่อะไรคะ
ขนมต้ม
พี่เขาขายขนมต้มด้วยนะคะ แต่วันนี้โบถ่ายเห็น อันนี้ก่อนขนมใส่ไส้นะคะ เดี๋ยวขนมต้มโบจะมาไลฟ์สดเลย <laughs> นะคะ อันนี้เป็นพี่เขาทำเองนะคะ ชื่อร้านอะไรคะพี่ตุ๊กตา
เป็นร้านขนมใส่ไส้กับร้านหมี่ยำค่ะ
พี่ เป็นร้านขนมใส่ไส้กับร้านหมี่ยำนะคะ นี่นะคะ นี่คือ ร้าน นะคะ ถ้าใครผ่านมาผ่านไปแวะได้นะคะ พี่เขาขายหมี่ยำด้วยนะคะ นี่มีขนมต้มใบเตยชิ้นละห้าบาท มียำ และตอนนั้น ตอนนี้พี่กำลังทำขนมต้มให้โบนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ อ่า พี่กำลังต้มเลยนะคะ โอ้โห ใส่ใบเตยด้วย นะคะ โอ้โห โห ต้องขอ จบคลิปก่อนนะคะ จะรีบไปกินขนมก่อน แล้วก็ไปเรียนรู้วิธีทำขนมต้มในกระทะเนี่ย เออ มันต้มจริงๆด้วยนะ <laughs> มันใส่ต้มจริงนะคะในกระทะ เออ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูเรื่องขนมต้มดีกว่านะคะ อืม